สวัสดีครับผมตี๋ต่อเติมนะครับ ก็ วันนี้ก็เอาข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ต้องบอกก่อนว่าเวลาเล่นสิงห์เนี่ยก็จะมีคำถามที่หลายๆคนสงสัยคือแบบไหนถูกแบบไหนแพงมันจะมีสิงห์แบบที่ราคาไม่แพงแบบไม่แพงคือแบบไหนนี่เขาเรียกว่าสิงห์สาลิกา สิงห์สาลิกาเนี่ยถ้าสังเกตง่ายๆนะวิธีวิเคราะห์เบื้องต้นนะสิงห์สาลิกาดูสังเกตเนี่ยมันจะมีรูปทรงเป็นเฉพาะเจาะจงของเขาเลยเนี่ยเขาเรียกว่าสิงห์สาลิกาแบบเนี้ยมูลค่าราคาเล่นหากันอยู่ช่วงเนี้ยก็อยู่ช่วงหลักพันหลักพันพัน พันกว่าบาทพันเท่าไหร่ก็แล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่ขนาดนะสังเกตจุดสังเกตแบบง่ายๆเลยคือรูปทรงอันนี้แบบง่ายๆนะแต่ถ้าให้ advance ขึ้นไปอีกหน่อยก็สังเกตดูว่า หางเนี่ยจะไม่ติดกับหลังเห็นไหมหางเขาจะมีช่องว่างระหว่างหลังแล้วก็การแกะงานก็จะแกะแบบไม่ได้ซับซ้อนมากอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสาลิกาสิงห์สาลิกาเนี่ยอย่างนี้เรียกสิงห์สาลิกาสังเกตเห็นไหมครับดูหางเนี่ยส่วนหางจะไม่ติดหลังพวกนี้ราคาเล่นหากันอยู่ที่ราคาหลักพันหลักพันแล้วแบบไหนที่ราคาแพงที่ว่ากันว่าสิงห์หลวงพ่อหอมราคาแพงๆเดี๋ยวผมให้ดูนี่แบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้ไม่เกี่ยวกับขนาดนะจะเล็กจะใหญ่ถ้าเป็นหัวมังกรแบบนี้เขาเรียกว่าสินหัวมังกรหัวมังกรมีหลายก็ยังแยกแยะได้อีกหลายสินแต่สังเกตที่หางหางจะติดหลังหางแต่มีหัวมังกรบางประเภทซึ่งอาจจะยกเอาไว้ในกรณีแยกนะก็คือหางเขาจะไม่ติดหลังเหมือนกันแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย100ตัวจะติดหลัง90ตัวจะติดหลัง90ตัวคือ9ใน10แล้วกันจะเป็นแบบนี้พวกหัวมังกรแบบนี้ราคาเล่นหากันอยู่ตั้งแต่หลักหลายๆพันคือพันปลายหรือหมื่นต้นหรือหมื่นกว่าบาทคือไล่ราคาไปแล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่ความสวยงามของตัวนั้นๆเลยนะฮะนี่ก็เป็นหนึ่งในสิงห์หัวมังกรเดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวหนึ่งนี่ก็หัวมังกร ราคานี่แล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่แบบเขาเลยนะต้องบอกว่าราคาเนี่ยตั้งแต่หลักหลายๆพันจนถึงหลักหลายๆหมื่น นี่อันนี้สิงห์หัวมังกรหลวงพ่อหอมสังเกตเห็นไหมหลังเขา หางเขาจะติดอยู่กับหลังนี่เนี่ยแต่ถ้าเป็นสาลิกาอันนี้หลักพันนะอันนี้ตัวนี้หลักอย่างนี้เล่นหากันหลักพันในวงการเล่นหากันหลักพันเห็นไหมหางเขาจะไม่ติดหลังนี่คือวิธีการเทียบง่ายๆแบบ basic นะแบบ basic ยังไม่นับรวมกับพวก ตาพลอยติดปีกคาบแก้วอันนั้นก็พูดถึงราคาหลักหลายๆหมื่นถึงหลักหลายๆแสนนะแต่อันเนี้ยคือถ้าใครเจอแบบนี้ใครเจอแบบนี้ แล้ว ให้รู้ไว้เลยว่าคุณมีโอกาสจะจับเงินหมื่นแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับคนกำลังศึกษาสิงห์เดี๋ยวผมให้ดูหัวมังกรอีกตัวหนึ่งนี่ก็หัวมังกรเห็นไหมนี่หางจะติดหลังนี่หางช่องว่างหางจะติดหลังเห็นไหมแต่ก็จะมีบางตัวที่ไม่ติดก็มีแต่น้อยมากน้อยมากดังนั้นถ้าคุณเจอแบบนี้ให้รู้เลยว่าคุณมีโอกาสได้เงินหมื่นแล้ว เช่าหาก็โปรดศึกษาก่อนสะสมนะครับเครื่องรางประเภทสิงห์งาแกะพวกนี้มีของเลียนแบบเยอะมากๆมีของเลียนแบบเต็มไปหมดเลย ก่อนจะเช่าควรจะศึกษาพิจารณาให้ชัดเจนหรือหาเช่ากับคนที่มีความรู้ความสามารถในการรับผิดชอบ แล้วก็ดูวัตถุมงคลชิ้นนั้นได้อะด้วยความปรารถนาดีจากตี๋ต่อเติมนะครับสำหรับใครที่อยากจะศึกษาข้อมูลเรื่องสิงห์หลวงพ่อหอมก็สามารถติดตามกันได้ใน Facebook ตี๋ต่อเติมนะครับ ก็จะมีไลฟ์สดอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ